สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ผมได้มีวาสนานะครับ ได้ทำคลิปสวดบูชาพระพฤหัสบดีนะครับ จำนวน 19 จบนะครับ อย่างไรแล้วนะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ พระพฤหัสบดีก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ความสำเร็จศีลธรรมและความดีงามนะครับ ภะสัมสัมวิสะเทภะ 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 ภะสัมสัมวิสะเทภะ